ใครใช้มือถือหรือสมาร์ทโฟน อย่าลืมกดติดตามและปุ่มนี้และส่งคลิปใหม่ๆแจ้งเตือน กดปุ่มนี้ กดกระทืบไลค์ปุ่มนี้ครับ
โอ้นี่นะครับ เสียงเพราะมากเลยครับน้องครับ โอ้นี่นะครับ เล่นเสียงกลองได้ด้วยครับ
มันสามารถเล่นจังหวะได้นะด้วยนะครับ
โอ้เล่นได้ด้วยนะครับลูก
ครับ
ไหนดูสิครับ
สวัสดีครับผมเต๋อเดอะเควันนี้เดี๋ยวจะพาพี่ไดโนเสาร์มาดูเครื่องดนตรีคีย์บอร์ดอันใหม่ อย่าลืมกระทืบไลค์ให้เต๋อด้วยครับ
ทำไมครับ
เพื่อให้มีกำลังใจทำคลิปต่อไป
เพื่อนอย่าลืมกระทืบไลค์ให้น้องเต๋อเยอะนะครับ
คีย์บอร์ดรุ่นนี้เป็น CASIO CTK หนึ่ง สาม มาดูรายละเอียดกันครับ
นี่นะครับน้องๆครับคีย์บอร์ด Casio นะครับ ไว้สำหรับฝึกเปียโนนะครับที่บ้านครับราคาไม่แพงด้วยครับ
มีเสียงดนตรีร้อยเสียงครับ
เสียงกลองเหรอครับลูก
ร้อยเสียงนี่ครับมันมีขาตั้งให้ด้วยครับ
โอ้มีขาตั้งให้ด้วยเหรอครับลูก
ครับ
มีขาตั้งด้วยนะครับ รุ่นนี้แถมขาตั้งนะครับน้องๆครับของ Casio ครับ เยี่ยมเลยครับเราไม่ต้องหาซื้อขาตั้งเพิ่มแล้วครับรุ่นนี้ครับ
Oh my God!
โอ้ดูสิครับน้องเต๋ออยากแกะแล้วครับ
เพื่อนๆครับเรามาแกะคีย์บอร์ดกันนะครับ
อยากแกะแล้วครับลูก
ครับ
น้องเต๋ออยากแกะนะครับจะเล่นคีย์บอร์ดแล้วครับ ไว้สำหรับให้น้องเต๋อฝึกดนตรีนะครับ โอ้นี่นะครับน้องเต๋อแกะออกมาแล้วครับ
อียาก
มันใหญ่มากเลยนะครับ
มันใหญ่ก็เลยแกะยาก นี่
โอ้นี่นะครับ
มันต้องยกคีย์บอร์ดเอา นี่
มันใหญ่มากเลยครับ โอ้ แล้วมีอะไรในกล่องอีกครับลูก
ดูก่อน
นี่นะครับน้องๆครับมีอะไรครับ
คู่มือ โอ้
หลายเล่มเลยครับนี่ครับเป็นคู่มือครับ สำหรับการใช้งานของเครื่องนะครับ
มีอันนี้ด้วย
นี่ครับ
มาดูคีย์บอร์ดอันนี้กันครับเพื่อนๆ
นี่นะครับน้องๆครับคีย์บอร์ดนี้ครับ ปุ่มสวยงามนะครับ กดง่ายเลยครับเอาไว้ฝึกเล่นเปียโนได้ด้วยนะครับน้องๆครับมีหลายเสียงครับ
เต๋อเปิดปึ๊ก
เป็นรุ่นฝึกหัดนะครับมันจะมีปุ่มปิดเปิดด้วยนะครับน้องๆครับนี่ครับปุ่มปิดเปิดครับ
มีมีเลขให้ด้วย
นี่ปุ่มเร่งเสียงนะครับ
อันนี้ปุ่มปิดเปิด
นี่ปุ่มกดจังหวะนะครับน้องๆครับ
กดจังหวะ อันนี้ปุ่มเล่นขึ้นเล่นลง
เพิ่มความเร็วนะครับน้องๆครับ
เพิ่มความเร็วขึ้นเป็นแฟลช
Wow!
ส่วนด้านนี้นะครับสำหรับเลือกเสียงครับ
อันนี้ เลือกเสียง
เสียงคีย์บอร์ดนะครับน้องๆครับว่าเป็นเสียงอันไหนนะครับ
มี มีเสียงไวโอลินด้วย
โอ้มีเสียงไวโอลินด้วยนะครับลูก
ครับ มีเสียงกลองด้วย
โอ้เยี่ยมเลยครับนี่นะครับ
กด กดเก้าเก้าก็มีเสียงกลอง เพื่อนๆมาดูขาตั้งคีย์บอร์ดกันนะครับ ยกหมดเลย
โอ้ ยกโชว์เพื่อนดูสิครับสักอันครับ โอ้นี่นะครับน้องๆครับ ยี่ห้ออะไรครับ
คาซิโอ
คาซิโอนะครับนี่นะครับเป็นส่วนประกอบขาตั้งนะครับ เดี๋ยวต้องประกอบกันครับ
แต่ยกได้หมดเลย
นี่นะครับเป็นขาตั้งครับมีน็อตให้ด้วยครับประกอบครับ
เดี๋ยวขอประกอบก่อนนะคะพอประกอบเสร็จค่อยมาดูคีย์บอร์ดมาดูครับเพื่อนๆเดี๋ยวประกอบเสร็จแล้ว
นี่นะครับน้องๆครับคีย์บอร์ดยี่ห้อ Casio ครับ
คาซิโอ
มีขาตั้งให้ด้วยครับไม่ต้องหาซื้อขาตั้งนะครับอันนี้ครับ
ไม่ต้องหาซื้อขาตั้งเพราะว่าเขาแถมมาให้
เวลาเปิดไฟเข้ามาครับเป็นรูปเสียงเปียโนนะครับอันนี้ครับ นี่ครับเสียงเปียโนครับ มาดูน้องเต๋อเล่นกันนะครับไหนเล่นให้เพื่อนดูสิครับลูก
สองนิ้วนะ
โอ้นี่นะครับเสียงเพราะมากเลยครับน้องครับ
มาดูครับเพื่อนๆเต๋อจะเปลี่ยนเสียงคีย์บอร์ดกลายเป็นเสียงไวโอลิน
ไหนลองดูสิครับ โอ้นี่นะครับเป็นเสียงไวโอลินครับน้องๆครับ
มันมีเสียงกลองด้วยนะครับ
ไหนครับ โอ้นี่นะครับเล่นเสียงกลองให้ด้วยครับ
มันสามารถเล่นจังหวะได้นะด้วยนะครับ
โอ้เล่นให้ด้วยนะครับลูก
ครับ
ไหนดูสิครับ โอ้นี่นะครับ
Let's go! ไม่ต้องออกข้างล่างนี้เท่านั้น มันมีเพลงตัวอย่างหนึ่งร้อยเพลง
โอ้มีหนึ่งร้อยเพลงอะไรครับลูก
ครับ
ไหนกดสตาร์ทดูสิครับ
Oh my God!
นี่นะครับน้องครับเพลงตัวอย่าง โอ้เพลงอะไรครับ
จริงก็แย่วะ
โอ้ Jingle Bell ครับลูก มาดูครับน้องๆน้องเต๋อจะหัดไล่นิ้วนะครับไหนดูสิครับ
เพื่อนๆครับคีย์บอร์ดนี้สุดยอดมากเลยครับเอาไว้ฝึกเล่นดนตรีนะครับใครชอบคลิปนี้คอมเมนต์เลยครับใครอยากให้รีวิวของเล่นอะไรบอกได้เลยครับอย่าลืมกะทืบไลค์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเต๋อสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ